สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องพันเซอร์ มีพี่คนหนึ่งเขาถามว่าพันเซอร์ต่อตรงไหน ผมก็ต้องย้อนกลับไปอีกว่า อืม เรื่องต่อพันเซอร์มันไม่ยากนะพี่ ของผมเนี่ย มันเป็นโซนิกตัวเก่า ตัวเก่า มันก็ไม่เก่าเลยครับ มันเป็นตัวอีหน้าเว้าครับ ตัวกลางอะตัวกลางที่มันจะเป็นหน้ากากดำตัดอะ พันเซอร์เนี่ย เวลาเราจะกลับพันเซอร์มันเราต้องกลับพันเซอร์ก่อนนะครับ เราต้องกลับพันเซอร์สำหรับ เอ่อ เราไม่แปลงพวกล้อแม่เหล็กนะครับพี่ เราไม่แปลงล้อแม่เหล็ก เราก็คือเอาล้อแม่เหล็ก ซี บี มาใส่เลยก็ได้ แต่เราต้องเอาพันเซอร์ของโซนิก โซนิก ถ้าพี่เอาของตัวใหม่มาใส่ มันก็ไม่ต้องกลับพันเซอร์ แต่ถ้าพี่เอาของตัวเก่ามาใส่ พี่ก็ต้องกลับพันเซอร์ ถามว่ากลับพันเซอร์กับไม่กลับพันเซอร์ ถ้าเอาของตัวเก่ามาใส่นะครับ มันแตกต่างกันตรงไหน ก็คือถ้าพี่ไม่กลับพันเซอร์ พี่ก็เร่งได้ครับ สตาร์ทเร่งได้ ฟังนะครับ เร่งได้ แต่ไม่เกิน เจ็ดพัน รอบ หลังจากเกิน เจ็ดพัน รอบเสร็จปุ๊บ รถมันจะวอก วอกเลยครับ วอกแล้วมันก็คือ ตายยังไงล่ะ พอวอก วอกเสร็จ มันเหมือนกับมันจะดับ แต่มันไม่ดับนะครับ ถ้าเราปล่อยคันเร่งเสร็จปุ๊บ รถมันก็จะ slow เครื่อง ตึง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  ทั้งทั้งที่ว่ารถเราก็ไหลประมาณไปประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ รถมันก็ไหล แล้วทีนี้รถมันก็ slow เครื่อง เราถึงจะบิดขึ้นไปต่อได้ นี่ครับ อาการที่ผมเจอมา ผมพยายามจะหา ผมไม่รู้ว่า ผมจะไปถามยังไง กับใคร ผมก็เลยลองกลับเขากลับแถบแม่เหล็กดู ถามแม่เหล็ก แต่เรื่องสายไฟที่พี่ถามมาสำหรับของโซนิกนะครับสำหรับของโซนิกก็คือ มันจะมีสายไฟสี่เส้น สายไฟสี่เส้น อีกสองเส้นเนี่ย อีกสองเส้นอ่ะผมผมผมปิดเลยนะครับ อันนี้ผมตัดแล้ว เส้นสีขาวกับเส้นสีเหลืองเนี่ย มันจะเข้าไฟชาร์จ มันก็จะเหลือสองเส้น มันก็จะเหลือสองเส้นละ จะเหลือสองเส้น ทีนี้มันก็จะเกิดคำถามที่ว่า เราจะต่อยังไง ผมลองแล้วครับ ถ้าเราต่อสลับสาย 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 ไฟจะไม่ออกหัวเทียน ถ้าเราจะต่อสลับสายนะครับ ไฟมันจะไม่ออก ไม่ออกหัวเทียน สองสายนี้ก็คือมันจะเข้าไปกล่อง มันจะเข้าไปกล่อง มันจะเข้าไปกล่อง สองสายเนี่ยมันจะเข้าไปกล่องนะครับ ถ้าเราต่อสลับสายแล้วมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรแค่ไฟไม่ออกหัวเทียน ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็จะมั่วๆประมาณนี้ครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือ อย่าให้สายไฟหัวฉีดช็อตกันก็พอ ถ้าช็อตกันเสร็จปุ๊บ กล่องเดี้ยงเลยครับ กล่องเดี้ยงเลย แต่ของผมเนี่ยผมก็จะบอกไว้ว่าผมไม่เก่ง ผมผมผมไม่เก่งกล่องเดิมนะครับผมไม่สามารถไล่กล่องเดิมให้มันวิ่งได้ผมบอกตรงตรงนี้เลยผมไม่เก่ง เพราะว่ากล่องเดิมมันก็ต้อง เจาะ เจาะพวกเซ็นเซอร์เอ่อ โอ ทู หรือว่าความร้อนอะไรต่างๆนานาอันเนี้ยผมไม่เก่งผมก็เลยเลือกใช้กล่อง เอ พี ไอ แต่ทีเนี้ยกล่อง เอ พี ไอ อ่ะมันมันเป็น step สี่มันเป็น step สี่ มันมันถึงต้องกลับแถบแม่เหล็กมันถึงต้องกลับแถบแม่เหล็กแต่ถ้ากลับแล้วปกติครับใช้ได้ปกติ ก็จะประมาณนี้ สำหรับ สำหรับคนที่เอาสายไฟมาลื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่า อืมถ้าถ้าเกิดว่าสายไฟ มันยังไงล่ะสำหรับคนที่เอาสายไฟมาลื้อก็คือเหมือนถ้าเราลื้อถ้าเราสายไฟของเวฟมา เวฟร้อยสิบไอ มันก็จะเป็นแบบยังไง มันก็จะต้องแปลงแปลงอีก ก็คือรถคันนี้มันแปลงทั้งคันมันแปลงทั้งคันนะพี่ ผมก็จะมาพูดรวมๆเลยนะครับว่า ถ้าเกิดว่า โซนิคของพี่ เอ่อไฟชาร์จไฟไฟมันไม่ชาร์จเข้าแบตมันก็แปลงหัวฉีดไม่ได้ ผมก็ต้องพูดตรงนี้ครับ ถ้าไฟมันไม่ชาร์จเข้าแบตมันก็แปลงหัวฉีดไม่ได้ของผมแปลงแรกๆเนี่ยไฟมันชาร์จนะครับสิบสามโวลต์ ไฟมันชาร์จมันก็ใช้ได้ปกติแต่ตอนนั้นมันเป็นเครื่องเดิมมันก็ใช้ได้ปกติแต่ทีนี้พอ พอ พอมาถึงจุดจุดหนึ่ง โซนิกตอนนั้นของผมมันเป็นสตาร์ทเท้า มันไม่มีปัญหาอะไรครับถึงแม้จะมีไฟนิดๆหน่อยๆ มันก็ยังมาเลี้ยงปั๊มติ๊กได้เราสตาร์ทเท้าได้ แต่ทีนี้ มันมาติดที่ว่า ผม ผมใส่เครื่อง ซี บี ผมพอผมใส่เครื่อง ซี บี ไปปุ๊บมันไม่มีขาสตาร์ท มันไม่มีตัวสตาร์ท พอแบตไม่มีเลยแบตไม่มีเลยเราก็ โอ้โหคิดสภาพใส่เข็นกระตุกนี่ก็คงจะไม่ไหวแล้วครับเข็นกระตุกก็คงจะไม่ไหว ผมก็เลยเลือกที่จะ จะจะ แปลงแผ่นชาร์จ ใส่ของ เอ่อร้อยสิบ ไอ ร้อยสิบ ไอ นะครับถามว่าแปลงแผ่นชาร์จมันยากไหมเราก็ใช้มัดไฟเดิมนี่แหละครับมัดไฟของไอ้พวก คาบูนี่แหละ ใช้มัดไฟของพวกคาบูนี่แหละ เราใช้มัดไฟของพวกคาบู แต่แผ่นชาร์จมาแปลงเอง มาแปลงนี่ก็คือก็มันยังไม่ได้มันก็ไม่ได้แปลงอะไรมากครับซื้อแผ่นชาร์จมาเสร็จปุ๊บก็ ถอดขั้วปลั๊กของ ของแผ่นชาร์จเดิมมาจ้ำเข้ามาจ้ำเข้า มันก็ไม่อยากถ้าอยากจะรู้เรื่องแผ่นชาร์จอีกก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่คลิปนี้ก็จะมาคุยเรื่อง เรื่อง เรื่องพวกสายไฟนะครับประมาณนี้